สองร้อยสี่สิบเก้า กายุชุกตา มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตรง กิริยาที่ตรง ความไม่คด ความไม่โค้ง ความไม่งอแห่งเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ และสังขารขันธ์ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า กายุชุกตามีในสมัยนั้น สองร้อยห้าสิบ จิตตุชุกตามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตรง กิริยาที่ตรง ความไม่คด ความไม่โค้ง ความไม่งอแห่งวิญญาณขันธ์ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า จิตตุชุกตามีในสมัยนั้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด สติมีในสมัยนั้นเป็นไฉน สติ ความตามระลึก ความหวนระลึก สติ กิริยาที่ระลึก ความทรงจำ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่ลืม สติ สตินทรีย์ สติพละ สัมมาสติ สติสัมโพชฌงค์ อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรคในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สติมีในสมัยนั้น